ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะ วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 2 กันยายนนะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นคู่เปิดหัวนะ คู่วันศุกร์คู่ระหว่างลูตันเจอกับทางเวสต์แฮมนะของพรีเมียร์ลีกนะเวสต์แฮมต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนเวสต์แฮมนะก็เป็นเวสต์แฮมชนะไปได้2-0 ก็กินเต็มกันไปนะสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper เมื่อคืนเนาะก็กินยาวต่อเนื่องนะจะ 2 อาทิตย์อยู่แล้วนะมีเสียอยู่วันเดียวนะเสีย Nottingham Forest เนาะจำได้เนาะไอ้ที่ได้นี่จำไม่ได้แล้วนะเพราะมันได้หลายวันติดจัดเนาะมาเสีย Nottingham Forest วันเดียวเนาะวัน พุธที่ผ่านมาเนาะเป็นคาราบาวครับเนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้วันนี้ก็มีเตะกันเยอะเช่นเดิมนะวันนี้วันเสาร์นะพรีเมียร์ลีกก็มาเตะกันหลายคู่แต่เลือกคู่นี้มาน่าจะเป็นคู่ที่สนุกที่สุดในค่ำคืนนี้นะดูตามหน้าเสือนะเป็นคู่ระหว่างไบรตันเจอกับทางนิวคาสเซิลนะเล่นกันที่สนาม เอเม็กซ์สเตเดียมเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งเป็นคู่ดึกที่สุดของพรีเมียร์ในวันนี้เลยเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลวันนี้เล่นกันที่บ้านของไบรตันนะสนาม Amex Stadium นะอุณหภูมิที่เมืองไบรตัน 19 องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะนิวคาสเซิลก็ต้องลงใต้มาค่อนข้างไกลเลยนะเพราะไบรตันนี่ดูจากสัญลักษณ์ของสโมสรเนาะเป็นนกนางนวลก็เป็นเมืองท่าริมทะเลทางฝั่งใต้ของทางอังกฤษเนาะส่วนทางนิวคาสเซิลนี่อยู่ทางกลางค่อนไปทางสูงของอังกฤษนะก็ต้องเดินทางลงใต้ลงมานะสำหรับนิวคาสเซิลมาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้สูสีกันจัดเลยนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่แบ่งกันชนะไปคนละ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะนัดล่าสุดนี่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านนะชนะไป4-1 แต่ก่อนหน้านั้นผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเรื่อยนะสถิติค่อนข้างสูสีกันเลยไม่ใช่ค่อนข้างนะสูสีกันเลยนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะเนาะแล้วก็มีเสมอ 2 ครั้งนี่ก็เป็นสถิติที่ใกล้เคียงกันของทั้ง 2 ทีมเนาะอ่ะ469 กิโลนะทางนิวคาสเซิลลงมานะก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ400 กว่าโลนี่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็ข้ามภาคข้ามจังหวัดกันเลยเนาะ400 กว่าโลอ่ะมาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนอ่ะให้ดูอันดับ1หน่อยนะเซอร์ไพรส์เลยนะทางเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์นะเมื่อคืนก็ชนะเก็บ 3 แต้มไปอีกนะเปิดหัวฤดูกาลนี้ได้อย่างแจ่มเลยนะอุตส่าห์เสียดีแคนไลท์ไปนะแต่ก็ไม่เป๋นะสำหรับลูกทีมของเดวิดมอยส์นะแข่งไป 4 เกมชนะไปถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยตอนนี้ยึดจ่าฝูงเลยแซงแมนซิตี้ซะด้วยซ้ำนะแต่แมนซิแข่งไป 3 เกมเท่านั้นเองนะส่วนคู่ของเราในวันนี้ก็ยัง ถือว่าผลงานยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นะสำหรับทั้งไบรตันแล้วก็นิวคาสเซิลนะไบรตันตอนนี้อยู่ที่ 6 นะแข่ง 3 นัดชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนทางนิวคาสเซิลนี่แข่งไป 3 นัดเหมือนกันชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะอยู่อันดับที่ 13 เลยนะไบรตันอยู่อันดับ 6 ส่วนทางนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 13 นะหลังจากผ่านไป 3 แมตช์ของพรีเมียร์ลีกมาดูฟอร์มล่าสุดกันฟอร์มล่าสุดของไบรตันนะเปิดฤดูกาลนี้มา 3 เกมและชนะไป 2 นะแล้วก็แพ้ 1 นะ 2 นัดแรกนี่สวยเลยนะอัดลูตันไป 4-1 แล้วก็มาอัดวูฟ 4-1 นะนัดล่าสุดไปโดนเวสต์แฮมจ่าฝูงยิงไป 3-1 ก็สะดุดนิดนึงในนัดล่าสุดเนาะส่วนทางนิวคาสเซิล3แมตช์หลังสุดนี่แพ้ไปถึง 2 นะแล้วก็ชนะ 1 นะเปิดหัวฤดูกาลโดยชนะแอสตันวิลล่าไป 5-1 แต่หลังจากนั้นโปรแกรมค่อนข้างหนักนะเจอกับแมนซิแพ้ไป 1-0 นัดที่แล้วเจอกับทางลิเวอร์พูลยิงนำไปจนนาทีที่ 80 แล้วนะโดนทีเด็ดของดาวินนูเนสนะยิงนาทีที่ 80 แล้วก็ยิงนาทีช่วงทดเจ็บเนาะก็เอาชนะไปได้ 2-1 นะสำหรับลิเวอร์พูลนะก็เบียดแซงนิวคาสเซิลไปนิวคาสเซิลก็เคยแพ้ไป 2 แมตช์ติดเลยนะแพ้แมนซีกับแพ้ลิเวอร์พูลแต่ก็เข้าใจได้นะเจอของแข็งจริงแต่นิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ก็แข็งขึ้นมาเยอะนะฤดูกาลนี้ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะสำหรับนิวคาสเซิลก็ถ้าเทียบฟอร์มล่าสุดไบรตันก็จะดูดีกว่านะ มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกันหน่อยไบรตันเวลาเล่นในบ้าน 2 แมตช์ในฤดูกาลนี้ก็ชนะ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะส่วนทางนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ออกไปเยือน 1 แมตช์ก็แพ้แมนซิตี้ไปนะดูไบรตันเล่นในบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้นะถ้าอ้างอิงจาก ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเนาะมีนัดล่าสุดนี่แหละโดนเวสต์แฮมบุกมาชนะแต่ก่อนหน้านั้นนี่เล่นในบ้านนี่เชื่อใจได้นะชนะลูตันเสมอแมนซิชนะเซาท์แฮมป์ตันนะถ้าลากไปถึงฤดูกาลที่แล้วนะส่วนนิวคาสเซิลออกนอกบ้านก็ฤดูกาลที่แล้วก็มีเสมอเชลซี 1-1 นะในนัดช่วงท้ายฤดูกาลนะแล้วก็ในฤดูกาลนี้ก็มาแพ้แมนซิ 1-0 ออกนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับนิวคาสเซิลมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน 6 เกมของทางไบรตันยิงได้ 14 เสีย 9 นะส่วนนิวคาสเซิล6 เกมเหมือนกันยิงได้ 11 เสีย 6 นะเกมรับก็ยังเป็นจุดขายของนิวคาสเซิลอยู่เหมือนเดิมนะช่วงนี้ก็เสียแค่ เฉลี่ยนัดละ 1 ลูกเท่านั้นเองส่วนทางไบรตันนี่ยิงเฉลี่ยนัดละ 2.33 ประตูก็ดีกันคนละอย่างนะไบรตันนี่เกมลุกจี๊ดจ๊าดนะส่วนทางนิวคาสเซิลนี่เกมรับเหนียวหนึบเนาะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันจะมี 2 ตัวนะยาคอบโมเดอร์แล้วก็ยูริโอเอนซีโซลงสนามไม่ได้ 100% แต่ทั้ง 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวสำรองอยู่แล้วไม่กระทบกระเทือนกับ 11 ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่สำคัญนะก็ถือว่า ครบเลยสำหรับทางไบรตัน ส่วนทางทีมเยือนนิวคาสเซิลจะมีหลักๆที่มีปัญหาเลยก็คือเซนเตอร์ตัวกลางนะสเวนบอตแมนวันนี้ลงสนามไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะก็ต้องใช้ตัวอื่นลงมาแทนนะแล้วก็มีโจวิล็อกกับเอมิลครับที่ยังไม่หายนะแล้วก็มีจาเวียมันกิโยแล้วก็โจลินตันที่ไม่ฟิตไม่เต็ม 100% นะสำหรับจาเวีย มันกิโยแล้วก็โจลินตันนะแต่ที่หนักๆก็คือบอตแมนนะคู่เซนเตอร์ตัวหลักเลยลงสนามไม่ได้ 100% นะวันนี้อ่ะไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน มาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อน 4-2-3-1 นะไบรตันนะลูกทีมของเดอร์เชบี้นะโกเป็นสตีลเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นลุยดังกับเว็บสเตอร์นะทางฝั่งซ้ายเป็นเอสซูปิยานทางฝั่งขวาเป็นเวลแมนคู่กลางเป็นปัสคาลกอสกับมามูดาอูดนะตัวลุก3ตัวเป็นมิโตมะเปโดแล้วก็ซอรี่มาชนะหน้าเป้าวันนี้ไม่ได้ใช้เวลเบกนะใช้ศูนย์หน้าดาวรุ่งเฟอร์กูสันลงมาเนาะส่วนทางลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาว 4-3-3 นะนิวคาสเซิลก็เป็นนิกโป๊ปนะวันนี้เซนเตอร์ก็ต้องปรับหน่อยนะฟาเบียงชาก็ต้องขยับมายืนคู่กับแดนเบิร์นนะ คือขยับแดนเบิร์นจากแบ็กซ้ายเข้าไปยืนเซนเตอร์คู่กับฟาเบียงชาทางฝั่งขวาเป็นกัปตันทีมนะคีแลนทิปเปียเหมือนเดิมทางฝั่งซ้ายใช้แมตต์ทาร์เก็ตลงมามิดฟิลด์คู่กลาง3ตัวโจลินตันคาดว่าน่าจะลงได้นะยืนกับบูโน่กิมาเลสแล้วก็ซันโดโตนาลีนะข้างหน้า3ตัวเป็นกอร์ดอนอามิลอนแล้วก็อีซักนะส่วนคาร์ลอมวิลสันก็ยังสตาร์ทที่มานั่งสำรองเหมือนเดิมนะนี่คือทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาที่เสมอนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดนะที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านไบรตันนะไบรตันแพ้มาในนัดหลังสุดก็จริงนะแต่ว่าดูรูปเกมรวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะทางนิวคาสเซิลแพ้มา2นัดหลังสุดก็จริงแต่รูปเกมก็ยังถือว่าโอเคด้วยกันทั้งคู่ผมว่าไม่น่าจะห่างกันมากสำหรับคู่นี้นะฟอร์มไม่แย่ด้วยกันทั้งคู่นะโอเคนัดล่าสุดอาจจะแพ้มาแต่ว่าแพ้แบบเข้าใจได้นะแพ้นิวคาสเซิล แพ้ลิเวอร์พูลกับแพ้เวสต์แฮมจ่าฝูงนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฟอร์มยังไม่ได้แย่จนเกินไปนะเพิ่งแข่งไปแค่3นัดเท่านั้นเองแต่สถิติของทาง ไบรตันเวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะคู่นี้สถิติ head to head โดยรวมเนี่ยมันบ้านใครบ้านมันนะเล่นที่บ้านของไบรตันไบรตันก็เก็บชัยชนะได้เล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็เก็บชัยชนะได้แล้ววันนี้มาเล่นกันที่บ้านของไบรตันนะบ้านของไบรตันนี่พอเชื่อใจได้อยู่นะดูจากสถิติเมื่อกี้นะ2นัดหลังสุดนี่มีสะดุดนัดเจอเวสต์แฮมนัดเดียวนะก็ถือว่ายังไว้ใจได้อยู่สำหรับ ไบรตันเวลาเล่นในบ้านนะส่วนนิวคาสเซิลออกนอกบ้าน2นัดหลังสุดนี่ยังหาชัยชนะไม่เจอนะและอีกอย่างที่สำคัญคือไม่มีเซนเตอร์แบ็กตัวจริงนะอย่างสเวนบอตแมนนะก็น่าจะมีปัญหาหน่อยแหละในเกมรับของนิวคาสเซิลนะมาเจอกับเกมรุกที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดของทาง ไบรตันนะโดยเฉพาะคนนี้นะคารุมิโตมะนะเลี้ยงหลบที2คน3คนนะสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะวันนี้ราคาเสมอนะผมว่ามุมเสมอเนี่ยน่าจะกว้างอยู่แล้วล่ะนะตามสถิติตามหน้าเสือเนาะแต่ว่าถ้าให้เลือกทีมใดทีมหนึ่งที่จะชนะผมมองว่าทางไบรตันเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสมากกว่านะวันนี้ราคาเสมอเนาะผมให้เลือกอยู่ไปทางเจ้าบ้านไบรตัน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ